เรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนกันบ้างค่ะ ชั้นอนุบาลจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน
ชั้นประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป หก จำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ชั้นมัธยมศึกษาม หนึ่ง ถึงม สาม จำนวน หนึ่งร้อย คน
โอ้โห รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยห้า คน ปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการศึกษา
เพื่อประชาชนมุ่งเน้นนักเรียนเป็นคนดี
เป็นคนดีคนเก่ง
คนเก่งมีความสุข
มีความสุข
วิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณธรรมเลิศล้ำสุนทรี เกษตรเพื่อชีวี บริหารแบบมีส่วนร่วม รวมพลังมุ่งสู่อาเซียน
อุดมการณ์ความพยายามสร้างความสำเร็จ
เอกลักษณ์ของโรงเรียน ร้องเต้นเล่นดนตรี พาชีวี มีสุขสู่อาชีพ
ผลงานเกียรติยศของโรงเรียน ผลงานระดับประเทศ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศ
สอง สถานศึกษาปลอดภัยสุขภาพอนามัยดีระดับประเทศ
สาม องค์กรปลอดโฟม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับประเทศ
สี่ ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ระดับประถมศึกษาระดับประเทศ
ห้า รองแชมป์กีฬานักเรียนหญิงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวอลเลย์บอลหญิงอายุ สิบสอง ปีระดับประเทศ
หก ประกวดละครชาดกระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นระดับประเทศ
ผลงานดี เจ็ด การแข่งขันศีลธรรมแห่งชาติละครชาดกได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
แปด รางวัลชนะเลิศรายการโชว์ไทม์โชว์ไทย โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม รายการโชว์ไทม์โชว์ไทย
ผลงานดีเด่น หนึ่ง แชมป์ประจำเทอมชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ สี่ ปีซ้อน
สอง โครงการแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่นระดับจังหวัด
สาม ประกวดเพลงลูกทุ่งต่อต้านยาเสพติดระดับภาค
สี่ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมดีเด่นสามปีซ้อน
ห้า สถานศึกษาที่มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่ประชาคมอาเซียนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการอย่างมีคุณภาพระดับดีเด่น
หก ชนะเลิศนาฏศิลป์สร้างสรรค์ระดับจังหวัดระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ตัวแทนแข่งขัน ระดับภาคงานศิลปหัตถกรรม แปด สถานศึกษาดำเนินการป้องกันเฝ้าระวังแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่น
การประเมินโรงเรียนพระราชทานมีหกด้าน ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียนปฏิบัติตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์แปดประการ ข้อหนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ ข้อสอง ซื่อสัตย์สุจริต
ข้อสามมีวินัย ข้อสี่ใฝ่เรียนรู้
ข้อห้า อยู่อย่างพอเพียง ข้อหก มุ่งมั่นในการทำงาน
ข้อเจ็ด รักความเป็นไทย ข้อแปดมีจิตสาธารณะ ด้านที่สอง
การบริหารการจัดการ ด้านที่สาม การบริหาร การบริหาร
การจัดการ ด้านที่สี่ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน
ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร
ด้านที่หกความดีเด่นของสถานศึกษา เช่น โครงการเด่น หนึ่ง เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศ สอง ร้องเต้นเล่นดนตรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ แชมป์ประจำเทอมชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ สี่ ปีซ้อน สาม โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมดีเด่นระดับภาคกลาง สาม ปีซ้อน สี่ การจัดกิจกรรมอาเซียนระดับดีเด่น สาม ปีซ้อน ห้า โครงการประชาธิปไตยดีเด่นระดับประเทศ ขอเชิญท่านคณะกรรมการ ชม การ